ก็เห็นพ่อแม่เลี้ยงเป็ดมันก็เราก็ต้อง ก็หยุดอาชีพเป็ด
อื
<laughs> มาเรื่อยๆก็โอ้โหตั้งตั้งแต่เป็นเด็กๆก็ก็ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ม ก็โตมาได้ถึงวันนี้ก็คือธุรกิจเนี้ยแหละใช่ไหมนะเป็นหลัก
ครับการธุรกิจเนี่ย ก็ช่วยไม่ได้ทำอะไรก็เลี้ยง เป็ดมาตลอด
อืม
ครับก็มันไร่ทุ่งมันไม่ใช่เลี้ยงแบบนี้
อ๋อ
ไร่ทุ่งก็เลี้ยงไม่มากสองร้อยห้าสิบเริ่มแรกก็ ห้าร้อยพันตัว
ก็จากสองร้อยห้าสิบเนี่ยก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงเป็นพันตัวแล้วครับ
ครับ ครับพันตัวพันตัวแล้วก็ ช่วงหนุ่มรุ่น ก็พอทอดท่าก็จำไม่ได้แล้ว ก็ สองสองพันสามพันเรื่อยๆมา
ขึ้นมาแต่ว่ากำไรก็กำไรดีใช่ไหมครับนาถึงแบบธุรกิจเลยโตเรื่อย
มันก็ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็พออยู่ได้ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเมื่อก่อนก็หัวอาหารยังไม่มี
ๆอืม อ๋อ
อาหารสำเร็จอะไรไม่มี ก็เลี้ยงไร่ทุ่งก็เก็บ กินหอยมั่งข้าวเปลือกมั่งมันก็ให้ออกมา
หอยหอยเชอรี่อย่างเงี้ยเหรอครับนะ
ก็เป็นหอยโข่งเชอรี่ยังไม่ยังไม่มียังไม่มี
หอยโข่งอ๋อ
ตอนล่างนี้ตอนล่างนี้มันมีหัวอาหารขึ้นมา ของเจริญโภคภัณฑ์อยู่ ตอกจันทร์จำได้
ครับ
ก็สั่งหัวอาหารมาก็ผสม ลำปลายข้าวผสมกันก็จำได้ว่าเป็นหนึ่งซีซี
อืม
หนึ่งซีซีตอนนั้นก็
เป็นเป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์อะไรนะครับนะ
ก็ไฮโปไว้
ไฮโปไวท์
ตอนแรกก็ไม่ได้ออกทุ่ง ก็เลี้ยงเลี้ยงในล้าวครั้งสุดท้ายก็ถึงแปดพันตัวพอแปดพันตัวก็ยังอยู่พ่อแม่ยังยังไม่แยกออกมายังไม่ได้แต่งงานช่วยพ่อแม่ก็ปีหนึ่ง อ่าแล้วก็แยกออกมาก็เริ่มจะ
อ๋อ
เลี้ยงเองแต่ไม่มากก็ทุนน้อย
ครับมันมาขยายได้หลายๆ
<laughs>
จำนวนหลายๆตัวในช่วงไหน
มันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยขยายเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
ก็เหมือนได้กำไรแล้วก็มาต่อยอดธุรกิจไปเรื่อย
เออ เออต่อยอดเลยก็เงินที่มีกำไรก็สร้างร้านบ้างอะไรบ้างก็ต่อยอดขึ้นมาเรื่อย
ๆอ๋อ
ทีแรกมันเลี้ยงกากีอยู่กากีอยู่ก็ ก็สองสามหมื่นตัว
สามหมื่น
ทีนี้ก็คุยกับพินโยก็ธีรยุทธ์ว่าโอ้โหกากีนี้มัน เปอร์เซ็นต์มันต่ำ
อืม
ต่ำว่าจะหาทำไงจะให้พัฒนาสายพันธุ์ให้มันดีขึ้นวันนี้
ครับ
ตอนหลังนี้ไปพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่
อืม
เป็นเป็นซูเปอร์ซีพี ไข่มันก็เปอร์เซ็นต์มันก็จะจะดีฝ่า
อืม
แล้วก็ลูกลูกใหญ่ฝ่า แล้วก็ไอ้เปลือกก็แข็งฝ่า
ครับ
ก็แทนที่จะยังได้ปี ยืดไปได้ ปีสองเดือนปีสามเดือนก็ยังยังใช้ได้
อืม
ธรรมดาเป็ดธรรมดาก็ยังได้ปีก็ต้องต้องค่าย
ครับ
แต่นี่ยืดได้ยืดได้
ก็คุ้มกว่า
คุ้มฝ่ายืดได้ อาหารอาหารก็กินก็ประมาณก็ใกล้เคียงกัน
ก็เลี้ยงกับก็ก็กินเอราวัณไปอย่างนี้ครับ
มากกันนิดหน่อย เออ เอใช้เอราวัณ
อ๋อ
ก็ ก็มากกว่า กากีนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าคุ้มฝ่า
ครับ
เปอร์เซ็นต์มันได้ดีฝ่า
ก็คุ้มกว่า
ครับครับครับ
ไข่แดงดีไหมครับเนี่ย
ตอนนี้ไข่แดงตอนนี้ไข่ใช้ได้เลยแดง <laughs> แดง
แล้วของ พวกพี่ๆพนักงานเนี่ยพี่ธีรยุทธ์พวกเอ่อพี่โยอย่างเงี้ยเขามาเข้ามาเยี่ยมบ่อยไหมครับนะเขามา
มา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 บ่อย
อ๋อ
ก็มาเรื่อยแหละก็ มีเป็ดเป็นอะไร ดูซิว่าป่วยก็บอก บอกไอ้ พินโย
ครับ
พินโยก็จะเอาหม้อมามาดูมาผ่าดูให้
อ๋อ
แล้วแล้วก็ว่าเป็นโรคอะไรแล้วก็มาทำยาถูก
ครับ
เข้าติดตามเข้ามาเรื่อยแหละ
อืม
เข้ามาเรื่อยก็เซลล์เซลล์ก็มาเรื่อยแหละแวะมา
แล้วพวกไข่ที่น้าขายเนี่ยเขาได้เข้ามาช่วยดูคุณภาพ
มาดู ครับ ดูดูมาช่างมาดูมาดูลองดูไข่ไอ้ไข่ข้าวไข่แดง
อ๋อ
<laughs> ดูมาติดตามด้วย ไข่เนี้ยมันพ่อค้ามันมีหลายเจ้า
อืม
ทำโดยส่วนใหญ่มันเป็นไข่เค็มกับไข่เยี่ยวม้า
อืม
ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าก็มีสุราษฎร์ มีเมืองกาญเมืองกาญท่องเจ้าสุราษฎร์ ตลาดไทย โคราช แล้วก็ลพบุรี
อืม
แล้วก็มี ชลบุรี ชลบุรี
อืม
แล้วก็ ส่งนู้นด้วยไอ้โรงงานของ ของไอ้อะไรที่ พนัสอะ
อ๋อพนัส
โรงงานไอ้ซีพี
อ๋อครับ
อ่าซีพีด้วยแต่ว่าค่าค่าอยู่บ้านเนี่ยเป็นค่า ไอ้ไม่ได้ขัดเครื่อง
อืม
ใช้มือ <laughs> ใช้มือทั้งน้ำหนักทั้งน้ำหนักแต่ว่าไปที่โรงงานต้องต้องใช้ไอ้ต้องเป็นเบอร์
อ๋อใช่ไหม อ๋อ
เบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามส่วนใหญ่แต่เบอร์โอก็ไม่ได้ไปเพราะใหญ่จัด <laughs> ใหญ่จัด
ตอนหลังเนี่ยน้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายอาหารด้วยเนี่ยเริ่มต้นยัง
ตอนหลังนี่ ไอ้ค่ายด้วยค่ายด้วยค่ายก็ด้วยมากส่วนใหญ่ก็ค่ายก็ลูกหลาวแหละ ไม่ได้ขยายไปไกลหรอกก็ลูกหลาวก็ใกล้เคียง
อ๋อ
แต่ว่าไกลๆก็ไม่ไม่ได้ออกไป เพราะว่าเราเลี้ยงเป็ดงานมันยุ่งเลี้ยงไปเลี้ยงไปก็ให้เราใหญ่ขึ้นมาเขาก็เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดแบรนด์ให้
อ๋อก็เปิดพอดี
<laughs> ครับครับครับเปิดแบรนด์ให้ ครับก็ได้เอราวัณ ได้เอราวัณ
น้ามีเป้าหมายที่จะขยายธุรกิจยังไงในอนาคตไหมครับ
อ๋อมันถ้าเลี้ยงมีกำไรแล้ว ส่วนกำไรนั้นเราก็ขยายไปเรื่อยๆไม่หยุด
อืม
ปีนี้ไม่ได้ขยายเพราะมันขาดทุน
อืม
ว่าขายถูก
อืม
ขายถูกตั้งแต่ตุลามาเนี่ยเพิ่งจะ มาเริ่มขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว แต่ว่าต่อไปมีกำไรเราขยายไปเรื่อย
ครับ
ท่านที่เรามี
การที่แบบว่าเราเป็นแบบเป็น คู่ค้าร่วมกันกับ ซี พี เนี่ยนะมีความมั่นใจแค่ไหนครับว่า ในด้านของพนักงานการบริการด้านคุณภาพอาหารเนี่ยนะมีความมั่นใจ
อ๋ออ๋อก็ต้องต้องมั่นใจดิ <laughs> พี่ต้องมั่นใจอยู่แล้ว
มั่นใจ
ครับให้ทำอาหารหน่อยไอ้ไอ้คงที่ไอ้คุณภาพให้นิ่งหน่อยนั่นแหละแล้วก็ ไม่ได้คาดหวังแล้ว